คงไม่หลุดมาแปดสิบเนาะ เนาะเนาะ
อืม
เชิญครับคุณจะเอาเอมเบอร์ทำพิธีอะไรเรื่องของคุณเลยครับเชิญครับ
อ๋อ
สวัสดีครับผม sokob วันนี้ผมจะมา กดกาชานะครับผมหาตัว Eula อีกครั้งหนึ่งในสองวันสุดท้ายที่มันกำลังจะหมดเขต โดยคนกดก็ไม่ใช่ใครครับเป็นน้องชายของผมเจ้าเดิม
ครับผม
คุณเหลืออีกกี่ครั้งจะการันตีนะ
เอ่อประมาณ สิบเก้าได้ครับผม
อืม เชิญคุณตามหาทำเลที่คุณชอบชอบได้เลยครับผม เอาตัวที่ชอบชอบก็เต็มที่แหละครับ
โอ
คุณจะเอาเอมเบอร์ไปโยนลงเหวอีกสักกี่ครั้งผมก็จะรอดู
้ เราต้องไปยอดดอยสูงๆครับผม
ทิเบต
ครับ การหาทำเลก็เป็นเรื่องสำคัญ
ไอ้ตรงนี้อีกแล้วไอ้ตรงที่มันโดนดอกไม้ใช่ไหม ที่มันเวียงไปเวียงกลับไปกี่รอบเลย ที่อื่นไม่ได้ต้องเป็นต้องอย่างนี้
ไม่ได้ มันเป็นสถานที่ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ใครบอก ทุย
เราจะใช้แอมเบอร์
อีกแล้ว
ในการทำพิธี
ไม่เข็ดใช่ไหม
ก่อนอื่น ปรับเวลาก่อน
มีพัฒนามีปรับเวลา
นะครับผม Eula น่าจะมาตอนดึก
มันจะเช้าแล้ว
ๆนอนดึกอยู่วันนี้นี่หว่าลืม สามทุ่มสามสิบหกนาทีครับเวลาดีครับ
ทะเลหมอกแล้วครับทะเลหมอกเซนเคียว
ทุกอย่างอยู่ที่ใจพร้อมกายพร้อมนะครับ
ไม่ใช่โอวัลตินไฮวันทูไทไน
ขั้นแรกก็
ทุยไม่ลงด้วย เอ๊ะทำไมโดนถีบลงไปบ้าง
ทำพิธีอัญเชิญสำเร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยววิธีอัญเชิญเลยวะเนี่ย อืม
อืม แล้วเราหนิงกวงในการกดครับผม
จะรอดไหมเนี่ย
นะเห็นไหมทุกอย่างเป็นใจให้เราแล้วครับผม สำหรับเพชรวันนี้เรามีอยู่สิบสามครับผม
โคตรน้อย
เสี่ยงไหมเสี่ยงครับ เราจะกดสลับกับแน่เราเวียนนี้ มาดูกันดีกว่านะครับ ตู้นี้ผมก็ยังหวังหลายๆตัวในนี้อยู่นะครับผม ยังไม่มีเลยสักตัวเหมือนกันนะฮะ อาวุธก็ดีอะไรก็ได้ มา เริ่มเลย
สีสีสี
แน่
ฟ้ากิ้งเลยอะ ฟ้ากิ้งเลย
มันเป็นธรรมดา ของธรรมเนียม
อีกแล้ว
ในการกดเศษว่าไอ้ชุบชุบชุบก็มาปิ้วนี
อืมส่วยงาม อุ้ยตะบอง
ในคราวนี้ถ้าเรากดนี้ปุ๊บเราจะได้ของดี พร้อมไหมครับ
ครับผมเต็มที่เลยครับ
กดทีละเท่าไหร่ก่อนดี
แล้วแต่คุณเลยแจ็ค
อ่ะทีนึงแล้วกันไอ้ แน่เนี่ยทำนองของดีมาแน่นอน
ฟ้ากิ้งเลย
เอาละครับ ผมเอาจริงแล้ว Eula คงต้องมาแล้วแหละครับ
เชิญครับเรียกเรียกให้เต็มที่เลยครับก่อนที่ทุกอย่างจะอาจจะเป็นฝัน
มาโอ้โห
<laughs>
เฉียดเฉียด มาปั๊บปั๊บปั๊บหลอกหลอก
อื ม
มาเลยครับคราวนี้ของของจริง
เฮ้ยสี จบ สงสัยต้องกดเศษที่เหลือแล้วล่ะ เย้ได้นายน้อย
นายน้อยมาแล้วหนึ่งมาทำไมมาดีแล้ว
เดี๋ยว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 
ไม่อยากให้มาครับอยากให้ตัวอื่นมาครับตอนนี้
ไอ้ใบดูมาตามคำเรียกร้อง
ไม่ได้เรียกเลยครับตอนนี้ผมไม่เรียกใครทั้งนั้นนะผมเรียก Eula
ถ้ากดกดเศษอีกสองอันแล้วมาทำไง
ก็คงโชคดี
ของจำ ของจำขาดอีกห้าหรือหกนะจะได้การันตีหรือสิบวะไม่ถึงสิบมั้ง
ไม่ถึงละ
โอ้ แมวสีม่วง
ม่วงอีกแล้ว
เย้เบเนส
นะครับทุกตัวที่ผ่านมานะครับเราเป็นตัวที่มีทั้งนั้นเลยนะครับ
ปี ชงยุ่น กดไวเลยนะคุณ สองตัวเลยนะครับไม่ดีใจเหรอ
เป็นตัวที่ยังไม่มีทั้งคู่เลยนะครับน้องใบดูและน้องจงยุ่นนะครับผม ดีใจครับไปที่ร้านค้าดีกว่า วันนี้แลกได้เนาะ
อ่าใช่แลกได้ แลกได้สีฟ้านั้นสีสีม่วงแลกหมดละ อ่าอันนี้คือเศษของเศษละ
เอาละเปลี่ยนตัวก่อนครับเมื่อกี้พิธีอาจจะคาดเคลื่อน เห็นดาวดวงนั้นไหมครับ ไป
ผมเห็นมันลงเหว
เอาละทีนี้มาลุ้นกัน งานงานงานลงสลับครับผมวันนี้ ได้เป็นคาถาอีกแล้วนะจ๊ะ อีซัน ลุ้นทีละหนึ่งก็จะเสียวๆอย่างนี้เลยครับผม
สามเม็ดบาท ก็ไม่แน่ มันก็เหลือแค่หลักสิบแล้วอ่ะ เหลือแค่หลักหน่วยแล้ว เดี๋ยวก็ได้สีทองการันตีแปดสิบอ่ะ
ครับ แต่มันจะ
มันจะมาก่อนไหม
Eula มาเลยครับผมจังหวะนี้ต้องมาแล้ว
กดข้ามโคตรไว
นะครับผมเป็นหอกหักมาแล้วหนึ่งอันนะครับ เอาใจช่วย Eula ต้องมาแล้วครับ จังหวะนี้ทองเลยครับผม ทอง
ทองนุ่ม โอ้ ดาบดีอะเนี่ย
ครับได้ดาบมารองรับตัวละครที่ยังไม่มาครับผม
ทำ quest วันดิ ทำ quest วันก็ได้กดได้ครั้งนึงพอดีเนี่ย
อืมนะท่าน อันนี้ของเมื่อวานเนาะ ยังไม่ใช่วัน
ของของชั่วโมงนี้ยังไม่ยังไม่มาให้
อ่า
ก็ไม่ถึงสิบครั้งแล้ว เมื่อกี้
ไม่ถึงไม่ถึง
ครั้งสุดท้าย เมื่อกี้เราได้จำกดเท่าไหร่นะสิบเท่าไหร่นะ
สิบ อ่า สิบสามส่วนอีกหนึ่งเป็นสิบสี่
หกสิบเก้าบวกสิบสี่
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าบวกสิบสี่
อืมประมาณหกสิบกว่า
อืมเกินสิห้าสิบเก้าบวกสิบสี่ต้องเจ็ดสิบ
เออมันเจ็ดสิบกว่าขาดอีกประมาณ
เจ็ดสิบสาม
ขาดอีกประมาณเออ
ถ้าโชคดีก็เม็ดสองเม็ด แต่ไม่เกินเจ็ดเม็ด
ใช่
แค่เจ็ดเม็ดเท่านั้น กับเวลาหนึ่งวันที่เหลือ เขาจะทำอย่างไร
เรามาลุ้นกันนะครับว่าผมจะหาทันไหม กับภารกิจประกายแห่งเกลียวคลื่น ฝากไปก่อน ขอบคุณครับ
มันฝากใครวะ
โอเคเลย โนเอลยังต้องไปของซ้ำอยู่นะ
อ่าใช่ ซึ่งก็ดี โนเอลเก็บไว้ลงอาวุธได้อยู่แล้ว โนเอลใช้ได้ทุกอย่างไง ใช้เป็นฮิลก็ได้อะไรก็ได้ สารพัดประโยชน์จะตายโป๊ะ ยังดีได้สองดาว แต่สามดาวนี้เนี่ยมันหมดสิทธิ์จริงอะ แต่เมื่อกี้ได้หกดาว เก้าดาวหกเก้าดาวน่าจะไม่ไหวแต่หกดาวให้พอผ่านด่านอะได้ของอยู่ ได้มาอีกร้อยเกม
เออ
เข้าห้องห้าได้แต่ก่อนไปห้องห้าเดี๋ยวต้องไปนั่นไปปั๊มปั๊ม พลังโจมตีให้กับจีนก่อน หลังจากที่เราได้รีดลาทาเลนไปอีกสี่เม็ด คือสิ่งที่เราสามารถทำได้จากการไถอาบีทเมื่อกี้ อัพตัวอัพตนเป็นที่เรียบร้อยน้องชายผมก็ได้หลับไปถึงสองรอบ หลับสบายไหมครับ
สบายครับผมทำสมาธิช่วยพี่ชายอยู่
อยากจะถามว่าทำไมคุณไม่เล่นครับ
เป็นสมาธิครับผมต้องใช้ร่างจิตมาช่วยควบคุม ให้พี่ชายตั้งใจเล่นให้ผม ครับผม
จับ จับแม่งโชคสแลมได้ไหมเนี่ย
พร้อมนะครับ
สี่เม็ดคุณคิดว่าคุณจะได้ไหมครับอันนี้คืออัตราเรทแล้วนะถ้าเกิดได้สี่เม็ดนี่จะจะเป็นเจ็ดห้าหรือเจ็ดหกนะ
ตอนนี้มันอยู่ที่เจ็ดสิบเท่าไหร่นะเจ็ดสิบสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดอยู่ในเรทเจอเริ่มไปอยู่ในเรทตั้งแต่ไม่ที่สองนั่นแหละ
ไม่มีทางเกินอีกสองเม็ดสินะ คงไม่หลุดมาแปดสิบเนาะ เนาะเนาะ
อืม
เชิญครับคุณจะเอาเอมเบอร์ทำพิธีอะไรเรื่องของคุณเลยครับเชิญครับ
อ๋อ
หาเสร็จสดๆร้อนๆเนี่ย ไถหีบมาเนี่ย อ่ะแป๊บนึง
Submit.
อ่ะทำพิธีเสร็จแล้วค่อยบอก
I'm going in!
เฮ้ย
Wind, hear me.
เบนเน็ตมันตัวซวยนะเอาอย่างในทีมตอนกดจะดีอะ
ได้ อืมแล้วเราจะทำไมอ่ะ
ปาไม่อ๋อตอนแรกเหรอ จะบอกว่าอันนี้เวลาเราสโครออกไปเราจะเห็นอยู่ว่าการสำรวจมันกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อันไหนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่ายังเหลือการค้นพบอีกเพียบเลยเพราะว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอันเนี้ยเดินทางไหนก็เจอหีบเช่นกันสามสิบอันเนี้ย
อืม
อันเนี้ยเหลือน้อยหน่อยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าในยี่สิบห้า ยี่สิบห้า โอ้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนึงเยี่ยมไปเลย เชิญครับ เชิญเลยแจ็ค เอา Eula มาให้เป็นขวัญตาหน่อยสิ ผมอยากเห็น Eula ในไอดีของคุณ คุณทำจนอัตราเลทเลี้ยว คุณคงไม่หลุดเลทเป็นตัวอื่น แล้วเขาก็เอาจีนเดอะแบกของเขานะครับ นี่คือจีนที่เป็นตัวแบกของเขาลงอบีทเมื่อกี้ผ่าน เขาไม่พอใจเขาอยากได้ Eula มาช่วยแบ่งเบาภาระของจีนนะครับ ยอดเขาสูง ต้นไม้ต่ำ
สายน้ำไหล
มองเห็นเรือใบ
แล้ว ฟังไหนดีวะอืมสวย พร้อม
ถามถามคุณเลยอะ และนี่เป็นสี่เม็ดสุดท้าย สุดแล้วแต่ชะตาฟ้าจะลิขิต
เขาได้ขิดมาแล้วครับ เฮ้ย
ฟ้ากิ้งเลย Harbinger of the Dawn สวยงาม
จังหวะนี้นะครับผมมาเนี่ยของทุกอย่าง
ชิบหายแล้วเนี่ย
เลยจะเจ็ดสี่เจ็ดห้านี่เจ็ดหกนี่ปั๊บปั๊บชัวร์
เฮียแล้วไง
เฮ้ยไม่เอาดิ
วัดดวงไงเนี่ย หนาว สั่นอีกแล้ว
I hope the Knights of Favonius are all working hard.
สั่นสะท้าน
ตู
อีกอีกกี่เม็ดแปดสิบนะ การันตีแล้วนี่
เดี๋ยวมันจะ
เมื่อกี้เจ็ดเจ็ดอีกสามเม็ด
เดี๋ยวมันเริ่มมาตั้งแต่อะไรนะ
ดูอันนี้ประวัติแล้วก็ได้โทษที
ไม่ประวัติมันยังไม่ทันหรอก
อันนี้เมื่อกี้เรากดสามเม็ดไง เมื่อกี้ชั่วโมงเรียนแรกมานี่
เดี๋ยวนับไปเลยง่ายสุด เมื่อกี้นับครั้งไปอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เจ็ดสามเมื่อกี้บ่อยสี่เนาะ
อืม
ตั้งแต่เจ็ดสิบเจ็ด
อีกสามเม็ด
เมื่อกี้สี่ใช่ไหม
อืม การันตี
ไม่ไม่ได้ปะ
ได้การันตีอ่ะ
อ่าเดี๋ยวฝากท่านพี่ช่วยเล่นด้วยนะวันหนึ่ง
Fuck
วันหนึ่งเดี๋ยวผม
มันไม่ทันหรอกแจ็ค
ผมไปมิโฮโยะแป๊บหนึ่ง
ทำไมครับ
เผา
นี่คือ ไอ ดี Free to Play ของแท้ซะด้วย
สมัย
กระดานนี้เราอยู่ที่ที่แผ่นดินครับ แล้วคุณอยากจะ ไปหาน้ำแข็งบ้างหรือยัง นั่นคุณจะไปไหนอ่ะ
ไปหา Eula ครับ
ติดหลังคามุงจากเพื่อ
สวยดีครับ
เฮ้ย แจ็ค ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ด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 เขาเดินมาเก็บลูกวิญญาณ เขา แจ็ค ชายคนนั้นก็ต้องการ Eula เขากำลังจะกดหา Eula ในวันสุดท้าย เขาเก็บได้แปดสิบโลพอดีหลังจากที่เขาจะกดอีกแค่สามเม็ด
ต้องกดผิด
เขาก็จะถ่ายรูปไปเรื่อย
sorry sorry มาพร้อมแล้ว
หาทำเลให้ดีนะ
ตรงนี้แหละ
สามเม็ดสุดท้ายแหกขึ้นมาหรือผิดเลทขึ้นมานี่ร้องไห้ขี้มูกโป่งนะ
ผมพิสูจน์มาแล้วครับ
พิสูจน์ว่า
เวลาทีคือทุ่มสิบสี่นาที
อืม
อืม พร้อมหรือยัง
ครับผม
As a dutiful maid
เขาจะเอาโนโอเรียก เขาทำพิธีกรรมปล่อยหนิงกวงใช้ skill เขาแอมเบอร์มายิงกระสุนหาไฟอย่างสวยงามแล้วก็โยนลงหุบเหว แต่ก็ติดที่หลังคาแล้วก็บันบึ้ม เขาจีนทำอะไรครับ
พร้อมแล้วครับ
ห้าเม็ดสุดท้าย เม็ดที่เท่าไหร่จะมา
มาแล้วไม่มีมาแล้วครับ อย่าอย่าเล่น
ปากิ้งเลย
อย่าเล่นตัวสิครับผม
หนาวใจเยือก
หน้ามือซ้ายนำโชคครับผม
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
ไม่ได้ก็ไม่ร้องเพลงอะไรแล้วป่ะ
แปดสิบ
แล้วถ้าเกิดไม่ใช่ Eula
ขอเป็น Eula
อยากได้ Eula ได้คือจริงครับ แต่คุณก็อยากได้คือจริงอยู่แล้วนี่
ลุ้นเลสลุ้นเลสลุ้นเลสมาก มาไม่มาแล้ว
อุตส่าห์หาดาบซะอย่างดีอย่างดี เขาได้น้องคือฉิงมาครับตบมือหน่อยครับ แต่เขาว่ากันว่าถ้าเกิดหาแปดสิบรอบหน้านี่ก็จะไม่หลุดเลทนะครับ แต่คงเป็นตู้หน้าแล้วล่ะ น้ำตาเขาไหลเขาร้องไห้ผมไม่อยากจะเชื่อคุณทุ่มอะไรเวลาที่คุณทุ่มเทมาถึงสิบห้าวันก็โดนแล้วไปกับบอลโอ้พระเจ้า ถามความรู้สึกหน่อยครับหลังจากที่ได้เคอฉิงมา ตอนนั้นเคยทักนี่ว่าอยากได้เคอฉิง
ใช่ครับ
แต่เราก็เตรียมดาบใหญ่เอาไว้ คุณคิดว่าเม็ดนั้นสามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้คุณได้อะ
ใช่
เขามั่นใจ
มาแล้วครับหนึ่งตัวครับเกื้อฉิงครับผม Eula ครับไม่หลุดเลทแล้วครับผม
อุ้ย คือสตีล น่าสงสารผู้ชายคนนั้นจริงๆ แต่ตอนนั้นคุณเคยบอกไว้ไงคุณอยากให้คือฉิง คุณรักแม่นางนางนี้มาก
ไป Eula จะวนกลับมาโอ้ ไม่เป็นไร เขา เขามีใจให้ชายอื่น
เดี๋ยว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 
เขาไม่คู่กับเรา
แต่ก็ถือว่าโอเคนะ
แต่ก็โอเคอยู่เสื้อชิงเล่นได้อยู่ คุ้นเคยตัวคุ้นเคยดีแต่ตอนนี้เราเล่นหาเพชรอยู่
ถ้างั้นต้องเปลี่ยนเซตหลักเป็นสายฟ้า แต่สายฟ้าก็ไม่ได้มีคู่ธาตุน้ำคู่กับมันเลยเนี่ย
มี
สายฮะมีเหรอ
ของบาบาร่า นั่นไง
บาบาร่าเป็นตัวฮิวนะ
รสชาติเหมือนท่าน้ำอ่ะ
ถ้ามันธาตุน้ำแต่ว่าเคอฉิงอ่ะมันมันควรจะเป็นอะไรอย่าง ที่มันดีกว่า ไม่ใช่ไม่ดีอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดจะใช้สายถ้าเกิดมันเป็นพวก skill ทิ้งเอาไว้อย่างเหมือนของฟิตอ่ะทิ้งทิ้งอีกาไว้ทิ้งสายฟ้ากับบาบาร่าโอเคใช่ แต่ของเคอชิงอ่ะถ้าเกิดหายก็ไม่มีสายฟ้าเหลือแล้วนะ บาบาร่าเวลาหายก็มีแค่น้ำวนรอบตัว
รสชาติน้ำก็มีอยู่รู้ น้ำแข็งก็มีตัวสีดาวใช้คุ้มเลยสีดาวเต็มไปหมดเลย ปั้นสีดาวไม่ปั้นนะดาวเลิก
ไม่เป็นไรผมจะออกแบบทีมให้กับคุณเองผมตั้งทีมสามแล้วกัน
เจอกันใหม่ปีหน้าครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวตู้ก็หลีหลิวนี่เวียงมีสองตั้งสองตัวแล้วบ่นนักหนานี่อ่ะตัวนี้คู่กับตัวนี้ก็ได้อยู่แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็นธาตุลมแล้วกัน หรือไม่ก็เป็นเป็นเน็ต
ถ้าลมถ้าลมจะมีไอ้นั่นอยู่แล้วไงมีจีนอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไอตัวนี้มันจะ มีสมุดเพิ่มนี่แล้วก็ลดเกาะได้ของจีนเดี๋ยวแกคงเปลี่ยนมันไม่ใช่สองเป็นไม่ใช่สี่ลมอยู่แล้ว เบนเน็ตพี่ก็อัพมาเผื่อละ
For justice.
อ่า อ่า นี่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 ชบ
นี่ ไม่เคยสิ่งนะครับผมขอบคุณครับ
เขากัดฟันพูดครับ
อ่าขอค่ารถหน่อยครับ
แค่แค่รถไปทำอะไรครับ
ไปมีพโยครับ
มีโฮโยไปหาอะไรมีโฮโย
ไปหา Eula
ไปหา Eula
สามารถต้องการอะไร กับวันสุดท้ายแล้วก็หลุดเลทตู้แรก
ก็ได้จีนแล้วไงตอนได้จีนนี่ก็หมดดวง <laughs> นี่อุตส่าห์เตรียมของไว้ให้เคอะเลย
นี่ได้แล้วทองอารามมาเลทที่แปดสิบด้วย
ตอนนั้นงอกไงอยู่คือฉิงถนัดมือมากเลยพี่ผมนี่อยากได้ทื่อฉิงกับโมนามันคู่กัน
ใช่ แต่ เครื่องฉีมันอยู่ตู้นั้นอยู่แล้วอ่ะตู้ล่างเนี่ย
ก็เพิ่มดาวไง
โอเค เครื่องฉีเวลยาว
ใจดีอยู่พี่ยังอยากได้เคอฉิงเลย
เอาไว้ปั้นดาวได้เครื่องฉีมันก็เล่นถนัดอยู่รู้ เพียงแต่มันไม่ใช่ตัวที่หวังว่าเลย
ก็จริงนะ อันนี้ต้องไปหาตัวไฟต้องไปล้มตัวไฟฟ้า หาดาบใส่ให้ก่อนดาบไม่ได้เตรียมวุธดาบมือเดียวให้เลยอะ แต่น่าจะขโมยดาบไลออนรอได้อยู่มั้ง ไลออนรออยู่ที่นี่ ความเสียหายกระทบของธาตุไฟกับไฟฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอามาใช้อะไรอยู่ ขโมยเบนเน็ตมาใช้กัน
หลังจากจีนนิดนึงแล้วกัน ลองกินข้าวก่อน
ปิดคลิปหน่อยครับ ช่วยอำราปิดคลิปหน่อยครับ คุณจำ jump ghost zone jack เชิญครับ
ขอบคุณสำหรับเครื่องฉิงที่น่ารักที่มาอยู่ในอ้อมใจของจำในไอดีนี้นะครับผม ผมสัญญาว่า Eula รอพี่ก่อนนะ ไม่ว่าเจ้าจะหมุน วันใดที่เจ้าวนเวียนมาข้าจะตามหาเจ้าให้เจอ ครับผมไปแล้วครับ
ก็เป็นไปตามนั้นแล้วครับผม สำหรับตู้ดุดเลดก็ไม่เป็นไรครับผมตัวนี้ก็ชอบอยู่เนาะเนาะเนาะ มีคนหายไปแล้วครับผมเท่านี้แหละครับผมปิดคลิปแล้วครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ก็อยากเล่นโปร แต่แค่เสียดายแค่ว่ามันมันมันมีโอกาสได้ซ้ำเท่านั้นแหละ
ก็ดีนะเพิ่มละเอียด
โอ้ให้กดอีกห้าครั้งหน้าได้คีย์ห้าครั้ง ไม่มีทางได้ตัวอื่นอีกเลยมันเรื่องคิดไหมว่าเออซีซั่นนี้มันอยากได้ตัวใหม่ใช่ไหม
อะไรวะ
แล้วเดี๋ยวเทพสายฟ้าก็จะมา
นี่ไงเทียบสายฟ้า อุ้ยวับได้ด้วยจู จู
ไม่ใช่สายฟ้ามาไอ้นี่ก็สายฟ้าอีก ฉันข้ามไปเทพพืชเลยได้ไหม ไปแล้วครับ